เดินเข้าไปตรงไหนพี่ พี่เดินมาหาเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมครับสอบถาม
บ้านไหนบ้านไหน
ครับขอบคุณครับ
เขาอยู่กันกี่คนครับที่เข้าไป
ที่เข้าไป
กี่คน
หลังนี้นะหลังนี้ตอนนี้มีลูกชายทางนี้สองคนอยู่ชั้นบนคนละห้อง
อยู่ในห้อง แล้วคนที่ตะโกนมาเมื่อกี้
อยู่นี่อยู่
เขาเป็นชาวบ้าน
ไม่อยู่ตรงนี้
แล้วเขาไปรู้ได้ไงว่ามีคน
เนี่ยตัวคนร้ายเข้าไปบ้านหลังนี้เลยแหละ อันนี้หลัง274/1
เนี่ย หลังนี่นะไฟนี่นะ ไฟละแนงเนี่ยไฟละแนง
ภาพล่าสุดคนร้ายอันนี้ที่เห็นคือของ
มีเกาะด้วย
เกาะด้วยอันนี้ก็คือเกาะ
ขอข้อมูลหน่อยพี่ไม่เป็นไรเขา
เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปแล้ว
เดินเข้าไปไหน
รายละเอียดที่จะอยู่ตรงเข้าไปตรงไหน
คนร้ายอยู่ซอยคนร้ายอยู่ ที่เดินเข้าไป
ไม่มีใครละ
ยิงใส่แล้วก็
ติดนั้นข้างใน
จะเอาเปล่า อ๋อแล้วก็ ปีนให้เข้า หมายถึงว่าบ้านหลังนี้เลย
อ๋อก็คือบ้านหลังนี้ อันนี้คือหลังบ้าน
รู้จักกัน ตอนนี้ผมเข้าไปติดแล้วไม่มี
ดู
ที่นักมวย นักมวยแล้วครับในที่จังหวัดลำพูน ก็ ที่ไม่เจริญ ก็มีขโมยปืนของบ้าน นี่น่าจะเป็นปืน
เกียร์ข้างในแล้วสุดแล้ว
พฤติการและนิสัย
ติดในบ้าน
พฤติการและนิสัยเขาจะไม่ยอมคนต่อยตำรวจสู้ตำรวจ
พอหลังจากเข้ามาได้เสร็จก็ หักมุมกล้องลงทั้งหมดในบ้าน ตอนนี้คือไม่ทราบว่ายังอยู่หรือเปล่านี่ในห้องในบ้านเนี่ยมีลูกชายก็จะคน ข้างบน แต่ก็บ้านเจ๊เข้าหมายเลขบ้าน
เดี๋ยวตอนนี้หัวหน้า
อยู่แบบนี้
บ้านเจ๊
มันมีเข้าครับ